ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง ARTHiT สองหนึ่ง ใน อี พี นี้ก็อยู่ใน อี พี นะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงอีกหนึ่ง อี พี อีกเหมือนเดิมนะครับผมจะพามาอัพสอง Epic หรือว่าสองตำนานที่เพิ่มเข้ามาในเกมใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นนาซานั่นเองนะครับหรือจะเป็น Edwin van der sar นะครับเป็น Epic หรือว่าตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหนึ่งคนแล้วครับส่วนอีกหนึ่งคนก็จะเป็นแบ็คขวาเลยนะครับ Christian Panucci นั่นเองนะครับตำนานใหม่เหมือนกันนะครับจาก เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับปีศาจแดงดำนะครับทุกคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่อายุยี่สิบปีเท่านั้นนะนี่ครับเล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวานะครับบางคนก็เล็งไว้เป็นตำแหน่ง เซนเตอร์นั่นเองนะครับทุกคนมาเหมือนเดิมเลยครับใครที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์เนี่ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับมา สำหรับแนวทางนะครับการอัพเวลตันนะครับของ นาซานะครับหรือว่าฟานาซานั่นเองนะครับก็ถือว่ามีผมมาแนะนำนะในคลิปนี้สองแนวทางแล้วกันนะครับเลเวลครับเต็มอยู่ที่สามสิบนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับให้เต็มปุ๊บ เราจะสามารถนะครับเน้นนะครับค่าพลังผู้รักษาประตูนะครับให้ทะลุหนึ่งร้อยได้สอง ค่าพลังนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าจะมี jumping ด้วยแบบนี้นะครับทุกคน ทุกคนก็สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผมจะให้ดูแบบ auto กันก่อนปั๊บ auto นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกแล้วนะ นี่ครับหนึ่งร้อยหกถ้าเราใส่ booster เมตรที่สองเข้าไปก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะ ผมมาแนะนำ booster เมตรที่สองก่อนแล้วกันนะครับผมแนะนำเป็นสอง booster นะ ถ้าเป็น booster นะครับ มาแนะนำก่อนนะครับ ถ้าเป็น booster ที่แนะนำนะครับนี่ครับ goalkeeping นะ นี่ครับ overall นะครับเป็นหนึ่งร้อยสามนะครับจะเพิ่มนะครับ จี เค ล้วนๆเลยนะครับอืมนี่ครับจะเพิ่มค่าพลังมาประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่ง booster นะครับเป็น saving นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะครับ อยากได้อันไหนนะครับ ก็สามารถจัดได้เลยนะ แต่ว่าผมจะลองสุ่มดูก่อนแล้วกันนะครับ สัก สองไหม เผื่อได้ อีกสักหนึ่งครั้งไหม ปึ๊บ มาไหม โอ้โห เป็น hard worker นะครับ ตัวนี้ผมเอาไว้ให้แบ็คขวาเลยนะทุกคน แต่ว่ามาเป็นผู้รักษาประตูแบบนี้ครับ จำใจต้อง เอา saving แล้วกันนะครับ ผมขอเลือกเป็น saving นะครับทุกคน ปึ๊บ คูณหนึ่งร้อยไปนะครับ ยอมเสียไปนะ ปึ๊บ นี่ครับ เพื่อจะได้ค่าพลังไส้ในสวยๆนะครับ goalkeeping ก็ได้นะ นี่ก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับค่าพลังนะ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปีถนัดเท้าขวานะครับสำหรับวานเดอร์ซาร์นะครับ ในร่างนี้กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าเป็นตำนานนะครับ ในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นั่นเองนะครับ ก็เล่นในตำแหน่งเดียวนะ ที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ Attacking นะครับ Goalkeeper นะ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ดูค่าพลังครับ เก้าเก้าเก้าสาม เก้าเก้า เก้าห้าเก้าหก นะครับ Jumping นะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ อืม skill นะครับ ก็มี สี่ skill นะครับ ไม่มี skill พิเศษเลยนะ เออ เป็นร่างแรกนะครับ แต่ว่าไม่มี skill สุดพิเศษนะครับ อืม นี่ครับ แต่ว่านะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ผมจะพามาอัพนะครับ สังเกตดีๆครับ จะมีค่าพลัง เก้าสิบเก้า สองค่าพลังนะครับ ผมจะทำให้เป็น อยู่ที่ หนึ่งร้อย ทั้งสองค่าพลังนั่นเองนะครับ มา แบบแรกนะครับ ทุกคนมาเลย แบบหนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ มา เราจะมาลดนะครับ jumping นะทุกคน ตอนนี้มีสี่นะครับ ให้ลดเหลืออยู่ที่หนึ่งเลยนะ เออ แล้วก็จะมี จี เค สาม นะครับ ลดลงให้เหลืออยู่ที่หกนะครับ เอามาใส่นะครับ จี เค หนึ่ง ให้เป็น สิบสาม นะครับ แล้วก็ จี เค สอง ให้เป็น สิบเอ็ด ปึ๊บ ก็จะลงตัวนะครับ jumping หนึ่ง นะครับ จี เค หนึ่ง จี เค สอง จี เค สาม สิบสาม สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็หกนะครับ กด back กลับมา นี่ครับ overall นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ ผมจะให้ดูไส้ในก่อน ปึ๊บ นี่ครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ ดูค่าพลังครับ โอ้โห หนึ่งร้อย นะครับ เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โอ้โห ถือว่าตึงมากๆนะสำหรับค่าพลังนะครับ แต่ว่า jumping นะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ เพราะว่าเขาจะมีส่วนสูงอยู่แล้วนะ บางคนก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ในเรื่อง jumping นะครับ การกระโดดนะครับ เพราะว่านักเตะ ถือว่าเกือบสูง สอง เมตรเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แบบนี้นะครับ แต่ว่าผมมีให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับ ใครที่อยากได้ jumping นะครับ jumping ให้อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ อ่ะ ผมจะพามาอัพ แบบที่สองกันเลยนะครับ แบบที่สองนะครับ ค่าพลังนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ จะมีค่าพลังอยู่แค่หนึ่งร้อยนะ นอกนั้นจะลดลงนะครับ จี เค สาม นะครับทุกคน จี เค สาม เข้าไปครับ ตัวนี้เป็น Leo นะครับ กดผิด ปึ๊บ นะครับ จี เค สาม นะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ หก นะครับ มาแล้วลด จี เค สอง นะครับ ให้เหลืออยู่ที่ เจ็ด ให้เหลืออยู่ เจ็ด แบบนี้เลยนะครับ เอามาใส่นะครับ จี เค สาม ให้เป็น เจ็ด นะครับ แล้วก็ jumping นะครับ ให้เป็น เจ็ด เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ก็จะลงตัวแบบนี้เลยนะครับ jumping เจ็ด จี เค หนึ่ง สิบสาม จี เค สอง เจ็ด จี เค สาม เจ็ด นั่นเองนะครับ กด back กลับมา โอ เวอร์ นะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ อ่า ปึ๊บ ให้ดู นี่ครับ ค่าพลังนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อย นะ เก้าสิบสอง เก้าสิบหก เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ jumping นะครับ นี่เพิ่มมาเป็น เก้าสิบ นะฮะ โอ้ ก็ถือว่าแบบนี้นะครับ จะมีค่าพลัง เก้าสิบ บวกมาอีกหนึ่งค่าพลังก็จะเป็น jumping การกระโดดนั่นเองนะครับ ผมจะพาแนะนำ อัพแบบที่สองก่อนก็แล้วกันนะครับ ทุกคนเพื่อว่าจะได้ jumping ก่อนนะ อืม ถ้าไม่ work ยังไงนะครับ จะมาอัพแบบที่หนึ่งให้ดูนะครับ ทุกคนสำหรับ Edwin van der sar นั่นเองนะครับ ตำนาน epic ใหม่นะครับ ของทีม partner อย่างเช่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับ ผมก็ใส่เป็นโค้ดนะครับ คาปิโลด้วยนะ ที่จะได้ค่าพลังนะครับ อ่า บางคนก็จะมีส่วนด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็คนที่สองนะครับ มาคริสเตียนนะครับ ปาเรนซี่นะ มาดูเลเวลกันก่อน เลเวลนะครับจะเต็มอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปหมดเลยนะ ปึ๊บ ถ้าเราแบบ auto นะครับทุกคน ผมจะให้ดูแบบ auto นะ ปึ๊บ เก้าสิบแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าพลังน่าจะน้อยสุดในแพ็คเลยนะ หนึ่งร้อยห้า นะครับสำหรับ overall นะ เออ ผมจะให้แนะนำเป็น booster นะครับ เป็น hard worker กันแล้วกันนะครับสำหรับ booster นะ ผมจะลองสุ่มดู เพื่อจะได้นะครับ ปึ๊บ ไม่แน่นะทุกคน โอ้โห เป็น crossing นะฮะ เออ crossing นะครับ จะมี speed นะครับ ในการจ่ายบอลนะ ใครที่ชอบเน้นการจ่ายบอลก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ โอ้โห สลับกันซะงั้นนะครับ กับเมื่อกี้นะ อืม เป็น goalkeeping เฉยเลยนะฮะ เมื่อกี้ผู้รักษาประตูเป็น goalkeeper นะฮะ แล้วเป็น hard worker นะฮะ โอ้โห สลับกันครับ ผมไม่มีอีกซะด้วยนะครับสำหรับ booster นะ เอายังไงดีครับทุกคน อืม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมขอลองให้ดูค่าพลังก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปหา booster มาใส่นะครับสำหรับในร่างนี้นะครับก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อายุ ยี่สิบ ปีถนัดเท้าขวานั่นเองนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งเลยนะ ตำแหน่ง อาร์ บี แล้วก็ แอล บี นะครับเป็น Attacking นะครับ Fullback นั่นเองนะครับเป็นแบ็กเกมเกมรุกอยู่แล้วนะ ดูค่าพลังนะครับส่งบอลสั้นบอลยาว แปดสิบสอง เท่ากันนะครับ ลูกโหม่ง แปดสิบสอง นะ แล้วก็เกมรับนะครับก็ถือว่ากำลังดีเลยนะ แปดสิบเก้า tackle เก้าสิบ นะครับ ความดุดัน แปดสิบเจ็ด มีส่วนในเกมรับ แปดสิบแปด นะฮะ speed นะก็ถือว่าดีมากๆครับ เก้าสิบเจ็ด speed ต้น แปดสิบเก้า นะครับ ยิงแรงอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ jumping อยู่ที่ แปดสิบสาม ความแข็งแกร่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ stamina อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับทุกคน อืม skill นะครับ มี two passing นะ dribbling นะฮะ cross ball crossing นะ เออ มี visionary pass นะครับ skill สุดพิเศษ man marking มีนะครับ อืม fighting spirit มีนะครับทุกคน ผมจะมาแนะนำแนวทางการอัพก่อนก็แล้วกันนะครับ ให้ค่าพลังนะครับ speed ต้นให้เป็น เก้าสิบ นะครับ อืม แล้วก็เกมรับนะครับ ให้แต่ เก้าสิบ นะครับ ทั้งหมดเลยนะ อืม มาปึ๊บ dribbling นะครับ คงไว้เหลืออยู่ที่ สี่ นะครับ แล้วก็เราจะมาลดนะครับในส่วนที่เป็น speed นะครับ speed ตอนนี้อยู่ สิบสี่ นะครับ ลดลงให้เหลืออยู่ที่ สิบสอง นะครับ เหลืออยู่ที่ สิบสอง นะครับ เอามาใส่เกมรับ นี่ให้เป็น สิบ แบบนี้นะครับ เหลืออยู่ สอง point นะครับ สอง point แบบนี้นะครับทุกคน เราต้องเอามาใส่นะครับ ให้ speed ต้นนะทุกคนปึ๊บ ให้เป็น เพราะว่าตอนนี้นะครับส่งบอลนะครับ ให้เป็น ห้า นะครับ นี่ ก็จะลงตัวอยู่นะทุกคน นี่ ห้าเนี่ยส่งบอลนะครับ เลี้ยงบอล สี่ นะครับ speed ต้นนะครับ แปด speed นะครับ สิบสอง นะครับ jumping สี่ เกมรับนะครับ สิบ กด back กลับมา หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ถ้าเราใส่ booster มินิสองก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะครับ ผมจะให้ดูค่าพลัง นี่ฮะ เกมรับนะครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง นะครับ ความดุดันนะเราไปใส่ hard worker นะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบ นั่นเองนะครับ มีส่วนในเกมรับ เก้าสิบ นะครับทุกคน แล้วก็ speed นะครับ เก้าสิบห้า นะครับ booster มินิสองเข้าไปอีกก็จะเป็น เก้าสิบ ยิงแรง เก้าสิบ นะครับ stamina เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับทุกคน เออ ใครที่นะครับมี แนวทางการอัพที่ดีกว่านี้นะครับ ทุกคนก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะเออในคลิปนี้ผมก็จะพามาอัพประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตำนานหรือว่า Epic ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ Edwin van der sar นะครับแล้วก็ Christian Panucci นั่นเองนะครับนักเตะตำนานใหม่ สอง คนนั่นเองใครที่มีแนวทางการอัพที่ดีกว่านี้ก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ